3 2
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ป่านะครับ ปุ๊ปุ๊ระวังนะฮะ ค่อนข้างจะ
ใช่ได้
มาเอ้าป๊อกหาย ยิ่งลงไปแล้วจ้า
เดินเนี่ย เดินตามมาแล้ว ทางดีอยู่ทางมัน
ก็จะมี เถาวัลย์นะครับเถาวัลย์หนึ่งมีแค่หนึ่งฮะแต่ถ้าเถาทูเนี่ยจะมีสอง
สอง
เอ๊ะ
แล้วนี่มากกว่าสองต้องเถา
เถาอะไร
เอามากกว่าสองต้องเติม s ไง
โอเอส
เอามากกว่าสองต้องเติม s ไง
โอเอสอ๋อ เถา โอ้ นี่นะฮะ ระยะทางก็ค่อนข้างจะไกลนะฮะ โอ้ย โอ้ย
จริงบอกจากคนอื่น
โอ้ย ระวังนะฮะ ผมคือมากันได้ก็ระวังนะตรงนี้เป็น
ไปก็ได้กัน
นะคะ ค่อยๆนะ ตรงนี้
ได้ ได้ ได้อยู่ สมัยรบอยู่เวียดนาม หนักกว่านี้อยู่
เป็นทหารเก่าแล้วฮะ
ไม่ครับ
อ๋อเก่าครับขายก๋วยเตี๋ยวยวนขายก๋วยเตี๋ยวยวน
พวกเด็กน้อย ขาด แก้วยีตีไม่ได้ครับ
อ๋อเพราะว่าในแก้วมี เบียร์
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
โอ้โห
ตอนนี้เราเจอผู้คนแล้วตอนนี้ครับ
เจอผู้คนแล้วที่กูฝึกอยู่ข้างหน้าพวกเรา
เดี๋ยวขอยุติ
เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่นะครับผม